กลับมาอัปเดตบ้านมัณฑนา นครอินทร์-พระรามห้าของเรานะคะ ฟังก์ชันคร่าวๆเนี่ยก็จะมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะคะ บนเนื้อที่ ห้าสิบหกจุดเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหนึ่ง ตารางเมตรนะคะ ให้พื้นที่สวนมากว้างๆแบบนี้เลย ปูหญ้าให้เรียบร้อยแล้วด้วย พอเข้ามาข้างในนะคะ ก็จะเห็นว่าเขาให้พื้นที่ที่เป็น living มาค่อนข้างกว้างเลย คือสามารถจัดเป็น สอง โซนได้เลยนะคะ ทั้งเป็น อ่า living แล้วก็ dining ได้ด้วย พอเปิดออกไปนะคะ ก็จะเห็นมุมสวนแบบนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ เป็นห้องครัวค่ะ เขาก็ให้เป็นเคาน์เตอร์ครัวมาแบบ L shape นะคะ หลังนี้เนี่ยมีการ อ่า เดินระบบน้ำไว้ให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ พอขึ้นมาชั้นบนแบบนี้ก็จะเจอ living นะคะ ซึ่งบ้านสมัยนี้เนี่ยจะหา living ชั้นสองเนี่ยถือว่ายากมาก หลังนี้มีมาให้ก็ถือว่าตอบโจทย์กับคนที่ชอบอยู่กับรวมกันกับครอบครัวก่อนที่จะเข้านอนด้วยค่ะ ห้อง Master Bedroom นะคะ ให้มาไซส์ใหญ่นะคะ สามารถตั้งเตียง King Size ได้นะคะ ห้องปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ อยู่ตรงนี้ก็มีพื้นที่สำหรับทำ walk-in closet ให้ด้วย มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ส่วนห้องนอนที่สองและสามก็ถือว่ากว้างไม่แพ้กันเลย สามารถจัดฟังก์ชันได้ครบนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะแคบเกินไป บ้านหลังนี้นะคะ มัณฑนา นครอินทร์-พระรามห้านะคะ อยู่ที่ หกจุดห้าเก้า ล้านเท่านั้นค่ะ ถ้าใครอยากจะเป็นเจ้าของสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ